โค้งสุดท้ายปลายปีครับ Nissan มีส่วนลดให้สำหรับท่านที่ซื้อรถสองรุ่นนี้ นั่นก็คือ Nissan Almera Turbo วี แอล กับ Nissan Kicks e-Power รุ่น V พี่หลามมีสามช่องเรื่อง ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆและเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้งสามช่องนะครับ มาปลายปีแบบนี้นะครับก่อนปีใหม่
ครับ ครับ
ใครอยากจะซื้อรถใหม่บางคนคิดว่าไม่ทันแล้ว จบ Motor Expo ไปเนี่ยไม่มีโปรโมชั่นแล้วมีครับ
มีครับ เพราะว่าจริงๆโปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นที่ลากยาวมาตั้งแต่กลางงานของ
นะฮะ
Motor Expo
ใช่
ซึ่ง Nissan ประกาศส่วนลดที่เพิ่มเติม
ลดกันยาวๆถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมวันสิ้นปีเลย
ครับ ครับ ครับฉะนั้นแล้วอันนี้ข่าวนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับท่านที่กำลังสนใจ
นะฮะ
Nissan Almera
นี่
และ Nissan Kicks
อ่าเอา Almera ก่อนเลย
อ่า ก็ต้องตัดสินใจให้ทัน สามสิบเอ็ดธันวานะ
ครับ
อย่าเลยนะ เลยไม่ได้นะ
อ่ะ Almera Turbo รุ่น
ครับ
วี แอล
วี แอล ครับ
ลดเหลือเท่าไหร่ครับ
ลดไปจากราคา หกเก้าเก้า
ฮะ
ลด หนึ่งแสน บาท
ฮะ
ให้เหลือ ห้าเก้าเก้า
นี่
อืม
โอ้โห
ซึ่งจริงๆ
ลด
ถ้าจะมาดูราคา ถ้าเราเรียงราคาจริงรุ่นอื่นเขาไม่ได้ปรับลด
ครับ
รุ่นอื่นจริงๆ
ครับ
Nissan Almera เนี่ยคือปรับราคาไว้อยู่แล้วก็คืออย่างรุ่นเริ่มต้นรุ่น E อ่ะคือ สี่เก้าเก้า
เท่าเดิม
แล้วก็ อี แอล อี แอล ก็คือ ห้าสี่เก้า
อืม
แล้วรุ่น V ก็ หกหกเก้า แล้วรุ่น วี แอล เนี่ยคือรุ่นท็อปสุดเนี่ย
อ๋อ
มันจะอยู่ หกเก้าเก้า แต่พอปรับราคามาเนี้ยตัดรุ่น วี แอล มาเนี่ย คำถามครับ แล้วรุ่น V ธรรมดาใครจะซื้อ
นั่นแหละดิมันราคาเท่ากันเลยอ่ะ
มันถูกกว่าด้วย
เออ
คือก็เอาถือว่าเขาอยากกระดันก็บอกว่า Nissan เองอยากกระดันว่าให้คุณสามารถเป็นเจ้าของรุ่นท็อปสุด
อืม
ในราคาที่ถูกกว่ารุ่นรองท็อป
อืม
อ่ะถ้าดูอย่างเงี้ยเห็นชัดอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
ก็คือออปชั่นเยอะ
ฝากเซลล์ฝากเซลล์ด้วยนะฮะบอกลูกค้าด้วย
ครับ ครับบอกลูกค้าเข้าใจด้วยนะลูกค้าจะงง ฉันมีงบอยู่แค่นี้ก็ซื้อได้แค่รุ่นรองท็อป
เกิดเกิดลูกค้าไปซื้อตัวรองท็อปมาแล้วมารู้ทีหลังนี่โกรธกันตาย
ไม่ใช่รุ่น วี แอล รุ่นท็อปถูกกว่ารองท็อปอีก
เออนะฮะ
ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นสิ่งที่เขาอยากจะปรับราคาใหม่ดันรุ่น
ครับ
วี แอล ออกนะว่างั้น
ใช่ครับ โดยที่ราคานี้ลดแล้วยังไม่พอยังแถมชุดแต่ง
ครับ
Stylish Package ฟรีด้วยนะครับแล้วก็งดยกเว้นค่าแรงเช็คระยะให้ห้าปี
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้เท่านั้น
ครับ
ต่อมาคือ Nissan Kicks ครับ
ครับ
e-Power
อ่าฮะ
นะฮะ e-Power ปกติมันไม่ไม่ได้มีหลายรุ่นใช่ไหม
เอ่อ Kicks จริงก็มีนะ ก็มีมีย่อยหลายตัวเหมือนกันมีวี
เหรออันนี้รุ่น V อันนี้รุ่น
วี แอลมา อันนี้เขาจะปรับในรุ่น
V
V เป็นหลักก็บอกนะครับว่าจริงๆ
ฮะ
Nissan Kicks จริงก็มีรุ่นย่อยเหมือนกับ Almera
จากเท่าไหร่ลดเหลือเท่าไหร่
ก็ราคาเดิมรุ่น V คือ แปดสี่เก้าเก้า คือ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ครับ
ปรับลดไป หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท เหลือ หกแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท
นั่นไง
ในรุ่น e-Power V ของ Nissan Kicks
อืม หกแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาท
ครับ
นะฮะใครสนใจไปดูได้มีค่าแรงเช็คระยะห้าปี
ครับ
ชุดแต่ง Stylish Aero Package นะฮะก็สองรุ่นนี้ลดราคาพิเศษครับ
ชุดแต่งได้ด้วย อ่า ครับ ครับ
ครับผม